รถตู้หน้ายาวที่หลายคนที่ถามหากันอยู่มาถึงแล้วครับ วันนี้มาเพิ่มใหม่เป็นสีขาวสวยมาก 999,000 เป็นของท่านทันที และเราอยู่กันที่ TOYOTA COMMUTER ค่ะ รถสวยมากถ่ายรูปแบบนี้เลย สีขาวมาใหม่ครับผม ใครที่ต้องการนะคะ จัดไปรถปี 2019 สวยมาก เห็นไหม ต้อนรับคริสต์มาสกันเลยทีเดียวค่ะวันนี้ ใครยังไม่มีรถยนต์ไปเที่ยวนะคะ จัดได้เลย 900,000 หน่อยๆรถปีใหม่มาก วิ่งน้อยสุดๆ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงค่ะ ได้สวยแบบนี้เลยทุกอย่างเดิมๆ รอบลำเลยนะคะ ข้างในห้องโดยสารเมื่อกี้ที่ถ่ายมาเนี่ย ก็จะเป็นตัวเบาะ 3 ตอน แต่ว่าได้เบาะ VIP นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้างหน้าสักหน่อยหนึ่งกันดีกว่าค่ะ ซึ่งนะคะสีธีมสีภายในเนี่ยจะคุมโทนเป็นสีออกเทาดำขาวแบบนี้นะคะ ข้างหน้ามีหน้าจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราติดฟิล์มมาให้ท่านใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่าพร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยนะคะ ใครถูกใจนะคะ สดได้งวดได้ค่ะมาหาจีน่าได้เลยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ แล้วคุณจะหลงรักในความเป็น TOYOTA COMMUTER ปี 19 คันนี้ค่ะอ่ะ คอมเมนต์มาถูกใจรุ่นไหนหรือแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะ อะไรก็แล้วแต่เข้ามาหาจีน่าค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศค่ะ จัดไป